โอ้ได้งัวมาใหม่พี่น้อง จะได้งัวลงครับ งัวเพิ่นลงก็เลยซื้อมา งัวนี่ก็กินกินผักบุ้งครับกินง่าย กินผักบุ้งอย่างเดียว ถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นซื้อมาเท่าไหร่จักบาทก่อนนี่งัวนี่
เศร้าหา
เศร้าหาพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆนี่จากราคาแสนนี่พี่น้อง ช่วงนี้งัวลงครับเบิ่งเอางัวครับ ใครอยากเล่นก็คือเล่นได้นะครับนี่ ตัวใหญ่ๆซ้ำนี่แหละนี่ สองหมื่นหาพี่น้องจากราคาแสนสอง คันที่จัดมาเลี้ยงจัดได้เลยครับ เลี้ยงงัวก็เลี้ยงง่ายครับงัวบ่ต้องเอาออกไซนี่ล่ามไว้ค่านี่รถนี่ขี้ฝุ่นก็ได้พุ่นนะ แต่เป็นปุ๋ยหมักหลายแล้วครับนี่ นี่ งัวเล่ากินเล่ากินครับมาเบิ่งไอ้ผักบุ้ง เบิ่งหน้าตางัวสองหมื่นหาพี่น้องงัวแม่ ม่านท้องว่านี่ม่านพร้อม โอ้ได้ลูกน้ำครับพี่น้องนี่ นี่ อีกประมาณเจ็ดแปดเดือนก็สิคลอดแล้วมั้งนี่ พูดนะยำความความฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง กินยาดีพี่น้องนี่ โอ้ เพิ่นหางัวมาเลี้ยงนะครับช่วงนี้งัวถือ ถือคักถือแน่ ตอนนี้จัดมาตัวหนึ่งเพิ่นจัดมาตัวหนึ่งนะครับนี่ ผู้หนาหญ้าเสบียงเพิ่น ตัดหญ้าน้ำกันแท้ครับหลายๆนี่ ไม่มันกิน เดินเลี่ยงกะหลายครับแต่ว่าบ่ออกคอก ลำบาก <laughs> ให้คนลำบากแทนงัวพี่น้องนี่ สมัยนี้ บ่มีการปล่อยไปเลี้ยง ให้อยู่กับทีเลยอยู่กินนอนกิน อ่ามีผลผลิตออกทางดากกับพ่อแล้วครับไอ้เอียงก็กินน่องมัน เลี้ยงน่องขายพี่น้อง เลี้ยงน่องงัวขายลูกมันกะ กันตัวแม่ก็ได้กำไรต่อไปอีกพี่น้อง ครับมันเป็นตัวแม่ ว่าเป็นตาเลี้ยงงัวได้ครับ มาเบิ่งต้นไม้พี่น้องอีพูดนะ ต้นตะกูยักษ์พี่น้อง เพิ่นปลูกมันได้จุดสิบ ก็ปีแล้วครับสิบสองปี เนี่ย
ยันยินนะมัน
ผมพาเบิ่งต้นไม้นำ ต้นไม้บักใหญ่นึงครับสูง สูงเร็วเลยพี่น้อง ต้นตะกูยักษ์นี่ สิบสองปีแล้วพี่น้องเนี่ย เพิ่นเอาลงดินไว้นี่ อันนี้ต้นขี้เหล็กได้ครับนี่ โอ้ยต้นขี้เหล็กก็ซื้อเอียดเลียดครับ ไม่นอกไอ้กระแสนะครับต้นขี้เหล็กนี่ไม่งามครับ เลื่อยออกแล้วว่านไม่ยุ่งพุ่นละ เฮ้อต้นบักใหญ่นึงครับต้นตะตูยักษ์ ตะกูยักษ์กับสักทองครับผสมประสานใส่กัน เป็นปลาเป็นดงเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้น ต้นในสักที่ปลูกไว้ครับดินมันบ่ค่อยดีแต่ว่าสี่สิบปีแล้วครับผมต้นหนึ่งต้นหนึ่งคือ นี่คือคือข้าง ต้นใหญ่ ต้น ใหญ่สูง พวกเกิดอยู่นี่กับปลูกแน่ว่าปลูกแน่ครับหมากมันโลนเด้อพี่น้องเด้อ ตะกูยักษ์เพิ่น ต้นตะกูยักษ์ โอ้ปลาเพิ่น ปลูกต้นสักเด้อพี่น้องต้นสักต้นแดง นี่ต้นมันใหญ่ต้นสักนี่ พูดนะ ต้นสักใหญ่พี่น้อง ต้นแดงครับผม ต้นแดงกับปลูกง่ายพี่น้อง แปดปีเฮ็ดเสาเฮือนได้นี่มีแต่ต้นสักเด้อพี่น้อง พูดนะสูงหลิวเด้ มันธรรมดา ต้นสักไง ผลปลูกประมาณสี่ <coughs> สี่สิบปีแล้วครับนี่ ต้นนี่ พวก เบิ่งเอาครับได้สามสี่ท่อน พวก เสียดขี้ฝ่ามันสูงคักหลาย ดูนะลงมา ต้นใหญ่ครับนี่ มันปลูกไว้ต้นม่วงต้นสักกำลังซ่อนกันขึ้นพี่น้อง ป่าสัก ป่าตะกูยักษ์สูงหลิ่วเลยครับตะกูยักษ์นี่ ที่ ตะกูยักษ์สูงเที่ยวเลี้ยวเที่ยวเลี้ยวเลี้ยวขึ้น จอดจีฟ้าล่ะ ต้นตะกูยักษ์อันนี้กำลังปลูกเสริมเข้ามาครับ ปลูกเสริมต้นสัก นำเข้ามาเป็นดงเป็นดงครับดงสักก็อยู่นี่ต้นสักทอง ต้นดูก็มี ที่ต้นดูพี่น้อง อ่อนซ่อนน้ำเพลินครับ อ่า ตะกี้มันว่าได้มีเสื้อเฮ็ดพี่น้องแต่ว่ากับว่าเกิดดอกคือมันเป็นเกิดน้ำต้นไอ้ที่มียางพี่น้องเฮ็ดก็ได้ เพิ่นปลูกก็ต้นไม้ พุ่นนะ ต้นไม้เฮ็ดสวนครัวแน่พี่น้อง เฮ็ดพืชสวนครัวสวนหมากเน้นต้นสักครับพุ่นนะ ตามมันคู่คันแท่หน้ากับแม่น พุ่นนะ กำลังไงปีนี้เพิ่นกับปลูกเสริมเข้าไปอีกแล้วครับนี่ ซ่อนกันขึ้นมา นี่ ต้นสักครับ สูงหลิ่วขึ้นมา นี่สวนสวนผักเพิ่นกับปลูก ต้นพวกหนึ่งครับ ภาพเบื้องต้นใหม่ เบื้องตะกูครับต้นตะกู นี่สูงเร็วครับนี่ หมากมันโลนลงมาก็เกิดอีกพี่น้องไม่ได้ปลูก มันสิขยายพันธุ์มันเอง แซมกับต้นต้นซักนี่ก็ มันก็ปิวนะครับหมากมันปิวมานี่ปลูกต้นหนึ่งสองต้นแล้วมันปิวว่าเกิดเอาเองนี่ครับนี่ นี่ต้นซักต้นนี้หน่อยผสมผสานกันอยู่นี่ นี่ มันเกิดเองเหมือนกัน เป็นปลาแหละครับนี่ เติมเป็นปลาอีกสิบปีนี่ผมว่าแน่นอีกติ๊กเลยนี่ สูงหลิ่วขึ้นกันครับไม่งาม เฮ็ดเฮือนได้อยู่ดอกสี่หาหลังพี่น้อง ต้นขี้เหล็กก็เป็นต้นนี้หน่อยครับ ต้นขี้เหล็ก แต่ว่าเพิ่นอีกอันหนึงครับผมจักเพิ่นคิดได้จังได เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าเพิ่นใส่ต้นต้นไม้นี่ครับเพิ่นปลูกไว้นี่ใส่ประโยชน์ได้ครับ บ่หลายปีหรอกครับสิบกว่าปี นี่ต้นผักขี้เหล็กไงครับ ต้นผักขี้เหล็กไงก็ได้ พูดนะ ต้นบักพร้าวก็มีครับต้นบักพร้าวต้นบักตอง เป็นสวนครับสวนหลังบ้าน เน้นปลูกต้นไม้ยืนต้นครับ ต้นไม้เฮ็ดใส่ซอย เลี้ยงงัวไปน้ำครับ กองหญ้าครับทุกมือเลี้ยงงัวก็ เลี้ยงแบบ พิเศษพี่น้อง ปลูกหญ้าเกี่ยวหญ้าไม่มันกินบ่ได้ปล่อยไปเลี้ยงนะครับ มันเป็นยุคใหม่แล้ว ยุคงัวสำบายพี่น้อง ผลิต ปุ๋ยออกมาอย่างเดียว กับผลิตลูกครับ หน้าที่ของงัว การป้อนอาหารก็ให้เจ้าของแล้วครับเป็นผู้ป้อน เมื่อยก็ได้ไปเกี่ยวให้มันครับ นี่ แต่ว่าเกี่ยวเทียเดียวกับตุนได้หลายครับนี่พูดนะ นี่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 ครับประโยชน์ของต้น ของต้นใน ผักขี้เหล็กพี่น้องเบิ่งทางน้ำมันครับ นี่ แท่งน้ำ อ่าลงทุน บ่หลายครับไม่เหล็กเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นใส่ เหล็กเก่าครับ เหล็กมือสองครับมาเสื่อมเป็นสี่เหลี่ยมว่าตั้งเลยครับ ตั้งแท่งน้ำครับปล่อยลงมาในระบบใส่ในครัวเรือนครับ นี่หดหัวหดสวนทางทางหุ่นกับแม่นครับ มีแตาต้นสักด้วยครับทั้งหุ่น เพิ่นปลูกต้นสัก ต้นบักพร้าวกับต้นใหญ่ต้นสูงต้นบักตองครับใหญ่ๆหนึ่ง จนขึ้นกินว่าได้ครับพวก เบิ่งแท่งน้ำผมว่าแท่งน้ำนะครับนี่ แท่งน้ำปล่อยลงมาขึ้นได้ยังไงครับต้นไม้ เพื่อปั๊มขึ้นแล้วครับ ปลูกต้นไม้ ต้นสักใช้แท่งน้ำเลยครับประโยชน์ อู้ ต้นนี่ก็ใหญ่ครับ นี่ต้นบักตองใหญ่พี่น้อง พูดนะสูงใหญ่ต้นบักตองต้นบักพร้าวก็สูง มันน่ะเบียดกันขึ้นครับ มันหนาโพด พี่สวนสวนเพิ่นนี่ มันไก่น้ำแน่กับมันก็ง่ายๆครับต้นสักมีแต่ต้นสักต้นใหญ่ๆพี่น้อง พูดอ่ะ ว่ามันธรรมดาครับ ปลาแดง ปลาแดงพี่น้องเป็นปลาแดง ปลาต้นมะฮอกกานีปลากระเดาพี่น้อง ปลาบักนัดน้ำ นี่ปลานัดปลาหวายต้นหนึ่ง ต้นสักกับปิวมากครับ เป็นปลูกนี่ก็ได้ นี่ต้นสัก อันนี้เป็นต้นต้นแดงครับเป็นปลาแดง เป็นปลูกต้นปลาแดงกับต้นสักต้นกระเดาพี่น้อง ปลูกเป็นป่าทั้ง ต้นมะขามต้นมะม่วงปลูกแซมใส่กันเลยครับ เป็นสวนป่า ปลูกป่าเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเดียวครับสวนเพิ่นนี่ ปลูกทิมไว้พี่น้อง มองโล่งๆเพิ่นกับปลูกหญ้า เพิ่นเอางัวมาเลี้ยง พวกปลาแดงปลาสัก กำลังซ้อนกันขึ้นครับ กำลังเป็นหลิวเป็นหลิวงามครับมันสิสู้กันได้ครับ แซงกันขึ้น อ่ะอาจจะปีหน้า อีกสองสามปีครับหนาอึบตึบเลยนี่ ปลาใหม่สิเป็นตะเบิงอยู่ครับ อันนี้เขาก็ได้ประมาณปีปีหนึ่งสองปีครับปีกลัวๆ เพิ่นว่าปลูก ปลูกต้นสัก เดี๋ยวผมถ่ายจำคู่สาพี่น้อง ต้นสัก พูดอ่ะ ต้นสักไง ปลูกว่ากี่ปีครับนี่ ว่าถึงสิบปีแล้วครับนี่ต้นสักนี่ มันไก่หิมน้ำเท่าไรมันยังใหญ่ไว้พี่น้อง นี่ต้นสักไว้ได้ครับนี่ พูดอ่ะคนแท้เป็นดงเป็นป่าเลยครับนี่ เอาธรรมศาสตร์ขึ้นมานี่ ต้นยุ่งแล้วครับนี่เห็นแกแดอยู่นี่ ต้นยุ่งก็เริ่มใหญ่แล้วครับต้นพะยุงนี่ พูดอ่ะนี่ต้นยุ่งครับ ก็ใหญ่แล้วทางในครับใหญ่แล้วครับนี่ ต้นมีแต่ต้นยุ่งครับทางใน โอ้เพิ่นปลูกได้การอยู่ครับนี่ต้นสัก พูนทางหุ่นครับผู้สาทางหุ่นกับก้นสักได้พี่น้อง ปลูกต้นหนึ่งแล้วมันขยายพันธุ์เด็กหลายเพราะว่ามันโลนลงมาแล้วก็เกิดแล้วก็จิ้มมามามาฝังไว้ครับ จิ้มเอาต้นนั้นมันน่ะต้นน้อยมันบ่ได้สั่งซื้อดอก มันเกิดน้ำเมืองมันน้ำไอ้บริเวณมันเนี่ยครับ ก็จิ้มมาปลูกมันเป็นแถว ขันปล่อยอะไรมันก็เป็นป่าครับขันปล่อยมันเกิดเองก็ได้ เป็นป่าขึ้น นี่ก็สาบัวเบิ่งเบิ่งผักตบพี่น้องกินบ่ทัน แน่กบโดดน้ำเด่นละบัดนี้ พูดผักตบครับ มีผักตบครับในหนองน้ำ บัวแดง ผักตบกินบ่ทันครับ เหี่ยวถิ่มหมดแล้วนะ มันหลายโพด พูดกันเป็นน้ำห้วยครับ น้ำห้วยกับบกเพื่อละ เพิ่นปล่อยน้ำถิ่มคือว่าพายุสิมา ยานมันท่วม มันกระตอบหน่อยเพิ่นปลูกกระตอบหน่อยใส่ต้นสักได้ครับนี่ ใส่ห่มต้นสักทอง เพิ่นเน้นปลูกต้นไม้ครับ เป็นสวนบักใหญ่หนึ่งครับ ต้นสักทอง ต้นตะโกไม่ครับนี่ ต้นตะโกเกิดเอาเองนะครับนี่ต้นตะโกเพิ่นนี่ น่าสิเกิดเอาเอง คือสิบ่ได้ปลูก ปลาเพิ่นก็เฮ็ดทึบ อันนี้ต้นบักหว่าครับ ต้นบักหว่าไง พี่น้องเห็นว่า แหล่งอาหารงัวบ่พี่น้อง นี่เพิ่นเอามาปลูกว่าประมาณสองสามเดือนได้ครับนี่ แหล่งอาหารงัวนี่ พูดอ่ะ ต้นหญ้าครับ เพิ่นได้งัวมาเลี้ยงเพิ่นกับ ปลูกครับ เป็นกอเป็นกออยู่ครับนี่คือข้าวโพดนี่ เป็นสวนเป็นกอครับ นี่กระหญ้าอยู่พันหนึ่งบ่หูหญ้าก็เอิ้นหญ้าหวานครับเจ้ามันพันธุ์อหย่างดอก เอิ้นแต่ว่าหญ้าหวานหญ้าหวานนี่ พุ่นอีกพุ่นซุ่มหนึ่งครับคือข้าวโพดนั่นน่ะ นี่เต็มให้หน้ามันเป็นเข่าด้วยครับมันเป็นอ้อยเป็นหญ้าครับ เต็มหมดเลย เป็นหญ้าพูนปลูกหอดแดนทางคุณครับ หญ้าเพิ่น หญ้าเพิ่นปลูกงาม นี่ก็ต้นไผ่ครับ ต้นไผ่เอาไว้ใส่ซอยไว้ทางห่วยมันพังครับ น้ำบกคักบกแนวปล่อยถิ่มครับ ปูนสะพานครับ ปล่อยน้ำถิ่ม พวกตึกแหก็ได้ สู้มึงพวกตึกแหพี่น้อง นะเบิ่งบรรยากาศเพียงเลย เดี๋ยวผมพายางยางเลาะเบิ่งต้นไหนทั้งหมดนี่ต้น ต้นปลาแดงครับ ปลาต้นแดงครับ ต้นนี้ โซนนี้เป็นปลาต้นเป็นปลาต้นแดง ปลาเดินไปอยู่ทั้งหน้ากันเป็นปลาติ้วพี่น้อง ต้นมักต้นติ้ว อันนี้หญ้าค่าครับ หญ้าค่ามันหก น้ำมันเกี่ยวเขาแล้วนี่มันสีแห้งพี่น้อง นี่ต้นติ้วพี่น้องต้นติ้ว ต้นติ้วเพิ่นกับปลูกครับ ก็สิใหญ่เติบแล้วครับต้นติ้วนี่ ศาลาหน่อย ศาลา ชมวิวชมทิวทัศน์พี่น้อง เบิ่งต้นติ้วต้นติ้วยาวใหญ่แล้วครับ ปลูกน้ำคู่สานี่ ต้นสักมันซ่อนต้นสักครับ ปลูกบ่ก็บ่กี่ปีแล้วพี่น้องเต็มอากลากเลยพุ่นนะ อยู่เป็นแถวอยู่ มีแต่ต้นสัก ปลูกน้ำกันแท้เนี่ยเสริมเข้าไป เถียงเฮ็ดเถียงพักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง แนมเป็นธงกวงๆพูน อันนี้ต้นตะโกพี่น้องเอ้ย มันเกิดเองอะเพิ่นก็ดัดแล้วสั้นนี่ นี่ งอลองคองลองแข็งงามอยู่ครับสิเฮ็ดหัวบ่นี่โค้งๆนี่ อันนี้ก็ต้นแช่หน้าพี่น้อง ต้นนี้ต้นแช่หน้านี่ ต้นสักก็กำลังงาม ต้นสัก อ่าต้นมั่นป่าครับต้นดอกไข่เน่าพี่น้อง ดอกไข่เน่าว่ามี มันเป็นหมากอยู่นี่ครับ พี่น้องเห็นว่าดอกไข่เน่าว่าน้ำสงกรานต์เฮ็ดน้ำหอมครับเอาเอาดอกมันเนี่ยครับ ดอกไข่เน่านี่นี่ แต่ภาษาไทยที่เขาเอิ่นต้นเอียงผมมัวหูคือกัน นี่ นั่นมันเป็นหมากครับ มันเป็นหมากน้ำ กับมีแตาต้นซักกับ ส่วนมากคนเน้นต้นซักเพราะว่ามันมีพันธุ์มันอยู่แล้วครับคนเอา เบี้ยมามาเหน็บครับมาเหน็บปลูกอันนี้ก็ต้นยุ่งครับพี่น้องเอ้ย มันใหญ่เลยครับต้นยุ่ง มันปลูกว่ากี่ปีแล้วครับนี่ นี่ หลายต้นเนี่ยนี่ต้นยุ่ง คุณนะ ต้นพะยุง เนี่ยแถวนี้มันต้นยุ่งพี่น้อง ต้นยุ่งต้นหมอกเดียนฟ้า นี่ครับต้นยุ่งครับ แต่ว่าถือว่างามอยู่ครับนี่ต้นยุ่ง ต้นยุ่งกับซื้ออยู่ครับส่วนมากมันสีงอๆแง่งๆครับ นี่ซื้อเอียดเลียดอยู่นี่ ต้นยุ่งใหญ่ ซ้ำนี่ก็เป็นราคาแพงได้ครับต้นยุ่ง เป็นแจนนะครับนี่ ซ้ำนี่ พูดนะต้นยุ่ง ต้นสักต้นยุ่งครับ อันนี้ต้นไม้ไผ่ อ่าไม้ไผ่ป่ามั้งครับนี่ไม้ไผ่ อีไร นี่สิครับนี่ เป็นภูมิ ต้นมันป่าครับต้น ต้นมันป่ามีสองต้นครับ ตัวนะกำลังเป็นดอกก็มีครับต้นสักแต่ก็โลนลงมามันกับเกิดเองมันพี่น้องก็ต้อง ปลูกเองหรอกมันสิโลนนั่นเกิดเองมันสิเป็นป่าเองพี่น้อง ก็ได้ต้นสองต้นล่ะ ขันมันใหญ่แต่เป็นดอกล่ะ อ่ะ ผมพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ ขอบกันใหม่สิบนาครับผม สวัสดีครับ
กลับถิ่นเก่าบ้านป่านาดอนได้กลิ่นหอมพยอมไม้ป่า จิกปุงรังสะทองต้นว่ามะพร้าวสีดาเดินชมเพลินตา พันต้นไม้อันใดพันดี ปลูกมักมีทุเรียนน้อยหน้า เหน็บในบวกแซมด้วยหนอขาตำเนียนผักขาปลูกไว้ข้างคลอง ในหนองน้ำเลี้ยงผึ้งเลี้ยงป่า กบปูนาแมงดาหอยขม เลี้ยงกลิ้งรีดเลี้ยงหอดที่โปมมีเลี้ยงพึ่งทองหอยโขงสีทอง ตกอึ่งเผาเขาว่าแสบขับ กาได้จังมาเทลงปล่อยลายคอง ขันอยากปูอยากปลาเต็มน้อง บ่เชื่อมาลองเชิญมาพี่น้องสิพาย้ายไปบังกันโคเห็ดเห็ดตะโกเห็ดแทะเห็ดทาเห็ดตู้ปูดอกยายขอขาเห็ดโตเต็มตาหาปลาตะเพลวปอง ยังมีเห็ดต่อเห็ดไข่ดอกมากไม้เห็ดกระโปงสีทองประโคมหินห้างไปแตก เดี๋ยวเสร็จต้องดองน้องมันมีพิษมากมาย ยามแรงแรงฟังเสียงแมงบวงปักเป็ดใส่งวงที่แคมหิมน้อมเขียดจ้านาเป็นเด็ดเต้นดองระวังปิ่นทองงูปลากินตาย ในหนองน้ำเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา กบปูนาแมงดาหอยขม เลี้ยงกลิ้งรีดเลี้ยงหอดกี่โปงมีเลี้ยงพึ่งพองหอยคงสีทอง พบอึ่งเผาเขาว่าแสบขัง กาได้จังมักเทลงบ่อยหลายคง ขันอยากปูอยากปลาเต็มน้อง ปอเชื่อมาลองเสริญมาพี่น้องสิพาย้ายไปมันทั้งโคเก็บเห็ดรักโอเห็ดแพเห็ดทาเห็ดตู้ปูดอกแกทอขาเห็ดโปเจนปลาหาปลาจะเกลียวอ่อง ยังมีเห็ดต่อเห็ดไข่ดอกมะไม้เห็ดกระโปงสีทองระโคงหินห้ามไปแตะต้องเดี๋ยวเสร็จต้องดองดองมันมีพิษมากมาย ยามแรงแรงฟังเสียงแมงงวงปักเป็ดใส่งวงที่แคมหิมน้อง เขียดจานาเป็นเดเต้นดองระวังปิ้นท้องงูปลากินตาย มาเบิ่งเอาความสุขเหลือเหลือหอบสาดผู้เสือมาทางพี่สบายปักหมุดไว้คบน้องนอนนาโคกคำมืดที่ว่ามาเลยมาง่าย